เก้ากุมภาสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะอสังหาน่าลงทุนกับเก้ากุมภาวันนี้ครับ ผมพาทุกคนมาอยู่ที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาชมที่ดินขนาด สิบแปด ไร่ แปดสิบห้าจุดสาม ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับ แปลงนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่า มันติดถนนถึงสองด้านนะครับ ด้านหน้าของตัวแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนสาธารณะที่เป็นถนนทางหลวงหมายเลข สองสองหนึ่งเก้า หรือว่าถนนลาดยางดำเนี่ยนะฮะมีระยะแนวเขตเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะครับ และด้านหลังของตัวแปลงนะครับ มีแนวเขตนะครับติดถนนที่เป็นถนนลูกรังเนี่ยนะฮะมีระยะแนวเขตอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ เมตร โดยประมาณนะครับ และแปลงนี้นะฮะ ยังอยู่ใกล้กับสี่แยกอำเภอหนองม่วงเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวแปลงที่ดินแปลงนี้นะฮะตั้งอยู่ในบ้านหนองเกตอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด สิบแปด ไร่ แปดสิบห้าจุดสาม ตารางวาตรงนี้นะฮะลักษณะรูปแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะจะเป็นรูปแปลงหลายเหลี่ยมนะฮะ มองจากภาพมุมสูงตรงนี้นะครับ ลักษณะของตัวแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะจะเด่นชัดมากเลยนะฮะ จะสังเกตง่ายๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะฮะตัวแปลงที่ดินเองนะครับ เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ ซึ่งเจ้าของเองนะฮะได้ปลูกมันสำปะหลังไว้นะฮะซึ่งโฉนดตรงนี้นะฮะเป็นโฉนดครุฑแดงนะฮะเป็นโฉนดเดียวนะครับ ไม่ติดภาระจำนองนะครับ สามารถที่จะซื้อขายโอนถ่ายได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย ผมจะอยู่ด้านหลังของตัวแปลงที่ดินนะฮะซึ่งมองออกไปด้านหน้าตรงนู้นนะฮะนั่นจะเป็นถนนทางหลวงนะครับ หมายเลข สองสองหนึ่งเก้า นะครับ จากสี่แยกหนองม่วงนะครับ มุ่งหน้าไปสู่อำเภอสะโบดนะครับ จากตรงนั้นมานะครับ มีระยะทางอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ แปลงที่ดินเองนะฮะจะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือ เวลาเรามุ่งหน้าไปยังอำเภอสะโบดนะครับ จะสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวแปลงที่ดินแปลงนี้นะฮะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดสวนสวรรค์นะครับ ซึ่งทางเข้าของวัดสวนสวรรค์เนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งด้านขวานะฮะของวัดเนี่ยนะฮะก็จะมีทางลูกรังนะครับที่สามารถเลี้ยวเข้ามาได้นะครับ ทางสองฝั่งเนี่ยระหว่างทางวัดแล้วก็ทางด้านหลังของตัวแปลงเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ ส่วนราคาของแปลงที่ดินแปลงนี้นะฮะ เก้าแสน บาทต่อไร่นะครับ ไร่ละ เก้าแสน บาทนะฮะ ก็ต้องบอกว่าขายใกล้กับราคาประเมินของกรมธนารักษ์นะครับ ราคาประเมินของกรมธนารักษ์เนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับประเมินไว้อยู่ที่ไร่ละ หกแสน บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลักแสนแสนต้นเนี่ยฮะถามว่ามีไหมครับมีเยอะแยะครับ แต่ถามว่าแปลงที่ดินแปลงนั้นอยู่ใกล้กับทางหลวงแบบนี้ไหม ศักยภาพของตัวแปลงที่ดินเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะไม่แปลกนะครับ ราคาหลักแสนสองแสนเนี่ยมีแน่นอนนะครับ แต่ถามว่าแปลงนี้นะฮะจุดเด่นของแปลงนี้เนี่ย จุดเด่นมันคือยังไง มันติดถนนถึงสองด้านนะฮะด้านแรกที่เป็นด้านหน้าของตัวแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะติดกับถนนทางหลวงหรือว่าทางลาดยางดำเนี่ยนะฮะ เป็นทางหลวงหมายเลขสองสองหนึ่งเก้าเนี่ยมีระยะ แนวเขตเนี่ยที่ติดถนนเนี่ยถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับและด้านหลังซึ่งเป็นทางลูกรังที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ มีระยะแนวเขตเนี่ย สองร้อยหกสิบเมตรโดยประมาณอย่างที่แจ้งไว้นะครับ นี่นะฮะ ตัวแปลงนะครับมันอยู่ใกล้กับสี่แยกหนองม่วงนะฮะ เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตรงนี้สามารถที่จะทำธุรกิจอะไรก็ได้นะครับถ้าเปิดด้านหน้าแนวต้นไม้ออกนะครับ ตัวถนนด้านหน้าของแปลงที่ดินนะฮะที่เป็นถนนหมายเลขสองสองหนึ่งเก้าเนี่ยนะฮะ แนวเขตของถนนเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรนะครับถนนกว้างถึงสามสิบเมตรเลยนะครับในอนาคตถ้าเกิดว่ามันจะมีการขยายทางขยายถนนนะครับ ตรงนี้เดินทางสะดวกสบายแน่นอนนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ จะเป็นด้านหลังนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับเวลาเราหันหน้าเข้าหาตัวแปลงที่ดินนะฮะก็จะมาอยู่ใกล้กับทางโค้งตรงนี้เลยนะครับซึ่งสังเกตง่ายๆเลยตรงทางโค้งเนี่ยนะฮะจะมีต้นสะเดาอยู่นะครับนั่นเป็น หลักเขตโดยประมาณนะครับของที่ดินแปลงนี้นะฮะ นี่ครับ ต้นสะเดาที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะฮะ ติดกับทางโค้งตรงนี้นะฮะ นี่ก็คือแนวเขตโดยประมาณนะครับของตัวแปลงที่ดินนะครับ ถ้าเราอยู่ด้านหลังของตัวแปลงที่ดินนะฮะ แล้วมองออกไปทางถนนหลวงนะครับนี่ก็จะมีแนวเขต ต้นสะเดานะฮะไปหาต้นมะม่วงตรงนู้นนะครับ แล้วก็มันจะเบี่ยงซ้ายไปเล็กน้อยไปทางนู้นไปหาต้น ต้นปาล์มนะครับที่ต้นตาลขอโทษทีนะฮะต้นตาลที่อยู่ตรง แถวแถวตรงกลางตรงนู้นนะฮะที่ กลางจอตรงนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ เก้าแสน บาทต่อไร่นะครับไร่ละ เก้าแสน บาทนะฮะ ราคาประเมินของกรมธนารักษ์เนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับประเมินไว้อยู่ที่ไร่ละ หกแสน บาทนะครับต่อวาก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเราขายในราคา เก้าแสน บาทต่อไร่นะครับถ้าท่านไหนสนใจอะไรยังไงนะครับราคานี้นะฮะสนใจจริงๆนะฮะก็ยังจะสามารถที่จะเจรจาต่อรองนะครับก็ลองมาพูดคุยกันดูนะครับ และถ้าท่านไหนสนใจนะครับอยากจะดูพิกัดเบื้องต้นหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ ก็สามารถติดต่อผมเก้ากุมภาเข้ามาได้นะฮะ เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ขึ้นให้ไว้ตรงมุมหน้าจอนะฮะ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สอง หก นะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ และ ไลน์ ไอ ดี นะครับจะเป็น เอส ไอ เค ที ที Land นะฮะ เอส ไอ เค ที ที Land นะฮะ ก็ สนใจนะครับสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะแปลงนี้นะครับ ถ้าท่านไหนเล็งเห็นโอกาสนะครับ สำหรับที่ดินนะครับติดถนนหลวงแบบนี้นะฮะ อยากจะดูนะฮะก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แปลงนี้หาง่ายนะฮะอยู่ไม่ไกลนะฮะสี่แยกอำเภอหนองม่วงนี่ไม่ไกลเลยหนึ่งกิโลเมตรนี่ใกล้นิดเดียวนะฮะ ถ้าท่านมาจาก สระโบสถ์นะครับจะมุ่งหน้ามายังอำเภอหนองม่วงนะฮะ มายังสี่แยกหนองม่วงนี่นะฮะแปลงนี้นะฮะสังเกตง่ายครับอยู่ใกล้กับ เต็นท์รถนะฮะเป็นซึ่งเป็นรถพ่วงนะฮะชื่อเต็นท์รถว่าปุ๊ลพบุรีนะฮะ อยู่ใกล้เพียงแค่ แปดสิบเมตรร้อยเมตรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งยืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเห็นนะฮะที่เป็นกำแพงอยู่ไกลๆตรงนั้นฮะไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชม อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเก้ากุมภานะครับก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดอสังหาน่าลงทุนกับเก้ากุมภานะครับคลิปใหม่ๆนะครับ ติดตามช่องนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ